สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนท่า sumo squat ค่ะ เริ่มต้นนะคะ กางขากว้างกว่าช่วงสะโพกของตัวเอง จากนั้นหมุนเท้าออกไปประมาณ 45 องศาค่ะ ก่อนย่อนะคะ ให้เก็บหน้าท้องให้แน่น จากนั้นค่อยๆส่งสะโพกลงไปเหมือนเล่น squat นะคะ หน้าตั้งตรงไว้นะคะ เปิดสะโพก เปิดเข่าออก เข่าให้ไปทางเดียวกับปลายเท้าของเรานะคะ ทั้งสองข้าง ตอนยืนขึ้นนะคะ ให้ control ที่ต้นขาด้านใน ต้นขาด้านหน้าและก้นนะคะ พร้อมหายใจออก ตอนย่อลงนะคะ ให้ต้นขาขนานกับพื้นโลกนะคะ หรือจะลดลงต่ำกว่านั้นก็ได้ถ้าทำได้นะคะตอนยืนขึ้นจนสุดเนี่ย พยายามอย่าล็อกเข่าค่ะ ก็คืออย่าเหยียดเข่าจนสุด ลองฝึกดูสัก 8-15 ครั้ง 3-4 เซตค่ะ แล้วก็หายใจเข้าตอนที่ย่อลงนะคะ อย่าลืมที่จะ control กล้ามเนื้อก้นและต้นขานะคะ เล่นอะไร control อันนั้น หลังตรงเป็นธรรมชาติไว้นะคะ อย่าโน้มไปข้างหน้ามากเกินไป เก็บหน้าท้องให้แน่นนะคะ พยายามนะคะ กดเท้าทั้งสองข้างแนบติดพื้นไว้ค่ะ อย่าเผลอกระดกปลายเท้าขึ้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ อย่าบีบเข่าเข้าหากันเหมือนอย่างในคลิปนะคะ พยายามเปิดเข่าออก เปิดสะโพกออกไว้ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับท่านี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ